สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้กล่องรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลที่เราเรียกกันนะครับ วันนี้จะมาสอนในส่วนของ hotmail เพราะ Gmail วันนี้คงจะไม่ทันนะครับ เรามาเริ่มเลยละกันนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ hotmail นะครับ ท่านที่เข้าไม่เป็นอาจจะเข้าผ่าน Google ก็ได้ อย่างผมเนี่ยเข้าหน้าต่างของ Google นะฮะ หรือท่านไหนที่ไม่ได้เข้าหน้าเป็น Google ไว้ก็อาจจะพิมพ์ที่อยู่ตามนี้นะครับ ตามนี้เลย แต่ถ้าท่านไหนเข้า Google อยู่แล้ว อาจจะพิมพ์ตัว H ตัวเดียวนะ ก็จะขึ้นมาอันแรกเลยนะ hotmail ตรงนี้นะ สังเกต คลิกเข้าไปนะครับ นี่จะเข้าเป็นหน้าตาเว็บค้นหาของ Google ก็จะเจอเป็นรายชื่อแบบนี้นะครับ อันแรกเลยนะฮะ ลงชื่อเข้าใช้ คลิกเข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เข้ามาหน้าตาของเว็บไซต์ของ hotmail นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในกล่องรับส่งจดหมายของเรานะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้สมัครหรือลงทะเบียนกับ hotmail ยังไม่มีอีเมลเป็นของตัวเอง สามารถคลิกเข้าไปที่ลงทะเบียนเดี๋ยวนี้ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง สังเกตดูนะครับ คลิกเข้าไปแล้วกรอกข้อความทั้งหมดนะฮะ ท่านก็จะได้อีเมลมา1อัน แล้วก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าท่านไหนที่ไม่ได้เข้าใช้เป็นระยะเวลาติดต่อกัน อีเมลของท่านก็จะถูกระงับและถูกลบไปในที่สุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเข้ามาเช็คนิดนึงนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยลบข้อความอะไรที่ไม่สำคัญ หรือว่าอีเมลอะไรที่ไม่สำคัญไม่อยากเก็บไว้ก็ลบๆไปนะครับ อย่าให้มันรกมาก เพราะว่าอีเมลเรามีข้อมูลเยอะเดี๋ยวมันก็จะทำให้การรับส่งเนี่ยมันจะล้นแล้วก็ส่งเข้าไม่ได้นะครับ โอเค เรามาพิมพ์ที่อยู่กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผม ผมจะแนะนำนะครับ .com อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือเป็นอีเมลที่เขายกตัวอย่างขึ้นมา ส่วนของผมก็เป็นตัวนี้นะฮะ พิมพ์ที่อยู่ แล้วก็รหัสนะฮะ คลิกตรงลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตรงนี้ รอแป๊บหนึ่ง อินเทอร์เน็ตอาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหาสำหรับเรานะ โอเค เข้ามาข้างในแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กล่องรับส่งอีเมลของเราจะดูได้จาก ชื่อตรงนี้นะครับ ตอนที่เราสมัครเราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ เพิ่มรูปภาพเข้าไปได้นะครับ ของผมเพิ่มเรียบร้อยแล้ว แต่ อยากจะให้ทำความเข้าใจเป็นอันดับแรกก็คือโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ จะเป็นกล่อง ใหญ่ที่จะ เอาไว้ดู ว่าข้อความส่งเข้ามาเท่าไหร่ยังไงนะครับ จะสังเกตจากกล่องขาเข้าตรงนี้นะครับ เป็นเลข 6 ก็ถือว่า มีอีเมลในกล่องนี้ เราสามารถเข้าไปอ่านได้ อันนี้ก็คือกล่องขาเข้าก็คือการรับอีเมลจากคนอื่นที่ส่งเข้ามานะครับ ส่วนท่านไหนที่ ยังไม่เข้าใจว่าอีเมลขยะตรงนี้คืออะไรนะฮะผมจะอธิบายชัดๆอีกทีก็คืออีเมลขยะเนี่ย ไม่ใช่อีเมลที่เราลบอย่างเดียวนะครับ บางทีเนี่ยอีเมลที่เราไปทำกิจกรรมในเว็บไซต์อื่น แล้วเขาส่งเข้ามา ทาง hotmail กำหนดไว้ ว่าเป็น hotmail ที่ไม่ค่อยมีความสำคัญอะไร เขาจะส่งเข้าอีเมลขยะทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะหาไม่เจอว่าเอ๊ะ ไม่มีอีเมลส่งมาหาเรา เข้ามาเช็คนิดนึงนะครับ ตรงช่องอีเมลขยะมันอาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค เมนูแรกตรงนี้นะครับ ท่านสังเกต เครื่องหมายบวกวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างตรงนี้จะเป็น เมนูการสร้างอีเมลของเรานะเราจะสร้างอีเมลส่งหาใครก็ตาม เราจะต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เข้ามาก็จะเป็นหน้านี้ ก็จะอันแรกก็จะเป็นชื่อของเราตรงนี้ที่อยู่ของเรา ถึงนะครับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้คือกรอกที่อยู่ ของปลายทางที่เราจะส่งไป หรือว่าเพื่อนเราหรือว่าใครก็ตามที่เราจะส่งไปหานะครับ อันนี้พิมพ์ที่อยู่เลยละกัน ท่านที่ ทำ ธุรกรรมหรือว่าเคยเขียนจดหมายหาเพื่อนหาสำนักงานไหน ของเขาจะมีจดจำให้เราไม่ต้องไป พิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมใส่ที่อยู่เรียบร้อยโอเค อันที่สองครับ ด้านขวามือเพิ่มชื่อเรื่องตรงนี้นะครับ สังเกต อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องหรือว่าเรื่องที่เราอยากให้เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่เราส่งไป เราอาจจะเป็น ของผมโทษนะครับ โอเค ของผมเรียบร้อยละ หัวข้อเรื่องพิมพ์ข้อความ ข้อความตรงนี้เดี๋ยวนะ สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลย อาจจะเขียนอะไรก็ได้ที่เราอยากจะสื่อสารกับเขา ก็อาจจะเป็น นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ การพิมพ์อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนาน <laughs> ท่านไหนที่ต้องการจะแนบไฟล์อื่น ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพหรือไฟล์ Word Excel นะครับ Microsoft Office ทั้งหลายแหล่นะฮะที่เราอยากต้องการแนบไปด้วย อาจจะคลิกตรง เมนูแนบตรงนี้นะครับ เราอาจจะเพิ่ม อของผมอาจจะเพิ่มเป็นรูปภาพนะถ้าไหนที่ จะเพิ่มเป็นไฟล์ Word ก็สามารถที่จะ คลิกตรงไฟล์ Word แล้วก็กด Open ได้นะครับ ของผมขอเป็นรูปภาพแล้วกันนะฮะ โอเค เพิ่มรูปภาพ สังเกตนะฮะ ด้านขวามือ อัปโหลดจาก1นะอัปโหลด1จาก1นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าอัปโหลดเรียบร้อยละ อ่ะ เอาอีกรูปแล้วกันนะ ภาพนี้แล้วกัน นี่นะฮะ ดูว่าอัปโหลดเสร็จหรือยังตรงนี้เราสามารถดูได้ 1 จาก 2 แสดงว่ายังไม่เสร็จ รอแป๊บหนึ่ง อาจจะช้าสักนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยว อันนี้เสร็จละ อัปโหลดจาก 2 นะฮะ อัปโหลด 2 จาก 2อันนี้ก็จะเป็นขนาดของไฟล์ทั้งหมด นะ เมนูด้านบนก็จะเป็นรูปแบบของตัวอักษรนะครับ อันนี้ไปศึกษาวิธีการใช้เองนะฮะ จะคล้ายๆกับ Word นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนาตัวเอียง ขีดเส้นใต้หรือ ตัวอักษรพิเศษอะไรต่างๆ หรือว่าสี ของตัวอักษรนะครับ ย่อหน้านะส่วนอันนี้ ส่วนตรงนี้หน้าตาเป็นรูปยิ้มยิ้มวงกลมตรงนี้ เป็น สัญลักษณ์นะครับ น่ารักน่ารักสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปในข้อความของเราได้นะครับ เราอาจจะเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูคลิกตรงนี้นะรูปยิ้ม โอเค สังเกตนะฮะ มันจะมาเพิ่มตรงข้อความของเรา โอเค นะฮะ อีกอันนะ โอเค เสร็จแล้ว พอเราเสร็จแล้ว ตรง ข้อความเราอาจจะเพิ่มตัวหนานิดนึง อันแรก นะ ตัวนี้ก็จะเป็น อักษรอาจจะเพิ่มขนาดได้นะครับ ลองหัดใช้ดู อันนี้ผมไม่สอนรายละเอียดละกันนะครับ ทีนี้ก็ถือว่าอีเมลของเราพร้อมที่จะส่งไปยังปลายทางเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พร้อมส่งแล้วนะครับ ท่านเช็คความเรียบร้อยอะไรเสร็จก็คลิกตรงส่งตรงนี้นะครับ ส่ง โอเคเรียบร้อย ส่วน อีกเมนูอีกงานหนึ่งที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็คือ เมนูการตอบตรงนี้สังเกตนะครับ ถัดมาจากสร้าง อันนี้ก็เป็น เมนูของการตอบกลับจดหมายนั้นๆนะครับ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเกิดว่าเราจะตอบกลับอันไหน เราก็สามารถใช้เมนูตอบกลับได้นะแต่ท่านไหนที่จะใช้เมนูการสร้างในการตอบกลับก็ได้ แต่ว่าการตอบกลับนี้จะสะดวกกว่า แล้วก็มีการอ้างอิงจาก จดหมายเก่านะครับ อันที่2ก็คือการลบนะครับ ลบก็คือลบไปจากกล่องขาเข้าของเราตรงนี้นะครับ เราอาจจะลบข้อความที่ไหนที่ไม่สำคัญเราอาจสามารถลบได้ ติ๊กติ๊กถูกเครื่องหมายถูกตรงด้านหน้านะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็คลิกตรงลบ นะ เมนูการเก็บถาวร อันนี้ เป็นเมนูในการที่จะเก็บข้อความที่ว่าสำคัญนะครับ เราไม่อยากบางทีเอ้ยเรากลัวเผลอลบไปอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะใช้เมนูติ๊กถูกแล้วก็เก็บถาวร มันก็จะเข้ามาในกล่องเก็บถาวรตรงนี้นะครับ การเก็บถาวรตรงนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะอ่านคลิกอ่านข้อความที่ว่าเก็บถาวรที่เราเก็บไว้ก็คลิกตรงเก็บถาวรนะฮะอย่างเช่นอันนี้นะครับ Facebook ของผมเก็บถาวรนะกดคลิกเก็บถาวร สังเกตนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในการเก็บถาวรตรงนี้ เราก็สามารถอ่านได้ตลอดเวลา โอเค เมนูอีกอันก็คือการล้าง การล้างนี่เหมือนลบครับ เหมือนลบ การใช้งาน การล้างนี่จะดีกว่าลบอย่างหนึ่งก็คือ มันจะล้างทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้ ในกล่องขาเข้ามีทั้งหมด2อันตอนนี้ มันจะล้างทั้งหมดเลย เราไม่ต้องไปติ๊กถูกไล่ติ๊กถูกไล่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  อีเมลเรามีเป็นร้อยนะฮะ บางทีการใช้งานการลบมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เราก็อาจจะใช้เมนูการล้าง ย้ายไปยัง อันนี้ก็คือการเป็นการย้ายข้อความ ของเราติ๊กถูกหน้าข้อความเหมือนกัน ติ๊กถูกติ๊กถูกอันไหนเลือกอันไหนก็ย้ายไปยังโฟลเดอร์ ถ้าเกิดเราจะเก็บถาวรก็ได้ อีเมลขยะก็ได้ แบบร่างก็ได้ ส่งก็ได้ ลบก็ได้ แล้วแต่เราว่าจะย้ายไปโฟลเดอร์ไหน อันนี้เป็นเมนู ที่เพิ่มความสะดวกให้กับเรา ประเภท ประเภทตัวนี้นี่ไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ บางท่านอาจจะจัดกลุ่มของอีเมลว่าเป็นกลุ่มไหนยังไง อันนี้ไปศึกษาวิธีการใช้เอาเองนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ บางท่านนี่ข้อความเยอะนะฮะ บางทีธุรกิจมีหลายธุรกิจ บางทีเขาอาจจะแยกไว้ว่าอันนี้เป็นของอันนี้ อันนี้เป็นของอันนี้นะฮะ เราไม่สอนละกัน การตั้งค่า option ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือตรงหน้ารูปยิ้มตรงนี้นะฮะ อันนี้อินเทอร์เน็ตผมช้าไปนะครับ ที่จริงจะเป็นรูปสี สีให้เราเลือกตรงแท็บตรงนี้นะครับ แท็บเมนู ของผมตอนนี้มันเป็นสีแดง สีแดงเลือดหมู สีมาละ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วแต่ความชอบนะครับ เราอาจจะเลือกสีฟ้า คลิกไปที่สีฟ้า อินเทอร์เน็ตผมค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะ ช้าไปนิดนึง วันนี้ตอนถ่ายทำนี่ก็เป็นช่วงค่ำนะ เป็นช่วงที่มีคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะ มันก็อาจจะช้านิดนึง เอาเป็นว่าเมนูตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะ เป็นการตั้งค่า option เปลี่ยนสีตามนี้นะครับ สังเกตจะเปลี่ยนไปตามสีที่เราต้องการ แต่ของผมขอเป็นสีแดงแล้วกัน โอเค ขอจบการสอนวิธีการใช้การส่งอีเมล และการรับอีเมลเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มใช้ Hotmail นะครับ วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ